ร้านขายทองย่านเยาวราชแห่งนี้แน่นขนาดไปด้วยผู้คนที่มาใช้บริการทั้งซื้อและขายทองคำแม้ว่าจะอยู่ในภาวะผันผวนราคามีทั้งขึ้นและลงเป็นผลมาจากปัจจัยตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาผู้ที่คิดจะลงทุนผ่านทองคำไม่ต้องตื่นตระหนกเพราะราคาทองคำค่อนข้างแกว่งตัวโดยเฉพาะผู้ที่จะขายนายกสมาคมค้าทองคำให้รอช่วงปลายปีน่าจะทำกำไรได้มากกว่าเลือกขายในช่วงเวลานี้
คือเหลือเครื่องเดียวของเขาสร้างราคาปั่นป่วนทำให้นักลงทุนนี่ตกใจ ขายนะครับ แล้วก็สร้างกระแสขึ้นมาจริงๆถามว่าราคาทองเหตุผลที่ผมมองว่ายังยังไม่น่าจะลงเพราะว่าทองตอนนี้ขาดตลาดทั่วโลก
ส่วนผู้ที่คิดจะลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนหน้าใหม่ซึ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้ไม่แนะนำให้นำเงินออมที่สะสมไว้ทั้งหมดหรือกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนเพราะมีความเสี่ยงมากก่อนการลงทุนจึงต้องเรียนรู้สภาพเศรษฐกิจของโลกและการเทขายทองคำของนักลงทุนประกอบการพิจารณา
ยังถือว่าต่ำอยู่นะครับ แม้ว่าจะขึ้นมา หกเจ็ดร้อย บาทนะครับยังถือว่าต่ำอยู่นักลงทุนถ้าเงินเย็นๆนะอย่าไปยืมมาอย่าไป ซื้อเฉลี่ยหลายๆครั้งนะครับผมว่ามีเงินเย็นๆซื้อซื้อเก็บบ้างไม่มีปัญหา
ดังนั้นบรรดามือใหม่หัดลงทุนควรแบ่งสรรปันส่วนเงินไว้อย่างเป็นระบบหากมีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทแนะนำให้แบ่งเงินมาซื้อทองไว้สัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทโดยการซื้อแต่ละครั้งจะต้องซื้อในราคาที่ถูกกว่าเดิมในช่วงที่ราคาทองผันผวนแบบนี้หากวันไหนราคาทองลงหนักในทางเทคนิคมักจะมีการ rebound กลับขึ้นมาจังหวะนั้นนักลงทุนสามารถเทขายเพื่อทำกำไรได้แต่ไม่แนะนำให้ครอบครองไว้ในระยะยาว
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เนี่ยเป็นแนวที่ควรจะทยอยขาย ดังนั้นถ้าถ้ามีทองคำเนี่ยก็ควรทยอยทยอยขายในแนวนั้นนะครับ แล้วก็รอเพื่อที่จะช้อนที่ต่ำกว่า วิธีการเล่นรอบแบบนี้จะทำให้ได้กำไรมากกว่าถือยาวนะครับ เพราะว่า upside ของทองคำในปัจจุบันต้องยอมรับว่า upside ไม่ได้สูงมากนักนะครับ
ความผันผวนของราคาทองคำในช่วงนี้ยังอาจทำให้นักลงทุนหลายคนยังลังเลใจที่จะควักเงินในกระเป๋ามาซื้อทองที่ปรึกษาด้านการลงทุนทองคำประเมินว่าปีนี้ราคาทองคำจะลดลงต่ำสุดเหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทปลายๆหรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต้นๆและจะทำราคาสูงขึ้นอีกได้ไม่เกิน สองหมื่นหนึ่งพัน บาทณัชนนท์ อาภาศิรัตน์ NBT News Focus